รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันศุกร์ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปุ๊กกะมุ้ยมาสร้างความสุขด้วยข่าวสารและเทคนิคดีๆ ทำให้การทำการเกษตรเป็นเรื่องง่ายค่ะ ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายเอกพงษ์น้อยสร้างรองเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เป็นประธานเปิดโครงการส่งความสุขปีใหม่มอบให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมประเสริฐพันธ์พิพัฒนกุล สปก.ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพมหานคร ผ่านระบบ Zoom Meeting และผ่าน Facebook Live สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม โครงการส่งความสุขปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกิจกรรมเสริมพลังปีใหม่จำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ สินค้าเกษตรคุณภาพ ให้แก่ประชาชน โดยมีจังหวัดที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบห้า จังหวัด ประกอบด้วย นครสวรรค์ พิจิตร เพชรบูรณ์ ลำปาง ลำพูน กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา และชุมพร โดยการจัดแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบได้แก่ หนึ่ง การจำหน่ายสินค้าแบบปกติออฟไลน์ โดยการจัดจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษสินค้าเกษตรคุณภาพให้แก่ประชาชน ณ สปก.จังหวัดที่เข้าร่วมโครงการ และ สอง การจำหน่ายสินค้าแบบออนไลน์
การขายของเนื่องจากว่าด้วยภาวะ วิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า นะเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่จะได้พบปะหน้าค่าตาที่เป็นแบบออฟไลน์หรือซื้อขายโดยตรงเนี่ยก็จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเอง จากการซื้อขาย ที่พบกับหน้าค่าตาเห็นของจริงๆขึ้นมาก็เป็นขายทางระบบออนไลน์ หรือระบบทาง Facebook อะไรต่างๆที่อยู่ทางโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยสินค้าต่างๆที่เรามีมาแนะนำในวันนี้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ที่มีมาตรฐาน ที่สามารถรับรองได้ว่าเป็นสินค้าปลอดภัยที่ทุกคนใช้แล้วมีความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพนะปลอดภัยในเรื่องของการใช้ในวันนี้ สิบห้า จังหวัดที่มีเรามาทำการไลฟ์สดอย่างเช่นที่จังหวัดลำพูนลำปางทางภาคเหนือนะ นครสวรรค์ทางภาคอีสานอย่างเช่นยโสธร อำนาจเจริญ อย่างนี้เป็นต้นนะครับทางภาคใต้ นะครับ ชุมพรแต่ยังไงก็แล้วแต่ในสิบห้าจังหวัดเนี่ยไม่มีอยู่ทั่วไปตามประเทศไทยเนี่ยเรามีสปก.อยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบสองจังหวัด สินค้าของเกษตรกรของเราเนี่ย รับรองได้ว่ามีคุณภาพแน่ถึงแม้ว่าเราจะมีการไลฟ์สดในวันนี้แค่สามวันเราก็ยังมีจำหน่ายอยู่ทั่วไปนะ สามารถติดต่อไปทางเพจต่างๆของสปก.จังหวัดสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเราจะมีเพจอยู่แล้วนะ ก็เชิญชวนทาง ผู้ที่สนใจหรือผู้ที่จะ ต้องการสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัยทุกเรื่องนะก็เชิญเลยฮะที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดหรือแม้ที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่ส่วนกลางนะครับ
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่ายังมีข้อมูลดีๆ องค์ความรู้ในการทำการเกษตร โดยเฉพาะเทคนิคในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จรอคุณผู้ชมอยู่ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ